I think we have to go over this bridge and our location's way down there. What the fuck? Oh, what the fuck? Oh my gosh, is she following us?
บางครั้งโลกเรามันก็แปลกๆยังไงชอบกล บ่อยครั้งที่เด็กๆก็มักจะมองเห็นวิญญาณ ราวกับว่าน้องๆเหล่านี้กำลังสื่อสารกับบางสิ่งบางอย่างที่มองไม่เห็น จนน่าขนหัวลุก ซึ่งแอดก็เชื่อนะครับ ว่าเด็กที่ยังไม่บรรลุวุฒิภาวะ ยังไม่มีบาปติดตัว และยังบริสุทธิ์อยู่ ดังนั้นเขาอาจจะมองเห็นผีได้จริงๆ หรือแม้แต่วิญญาณผู้ที่ล่วงลับก็เป็นได้ ผีเป็นชื่อที่ใช้เรียกบางสิ่ง ที่ไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือไม่ ได้เจอแบบจะๆก็อาจจะตกใจจนขนหัวลุก วิ่งหนีสุดชีวิตได้เช่นกันครับ เอาละฮะ เพื่อนๆพร้อมหรือยัง วันนี้พวกเราได้นำคลิปชวนขนลุก เหตุการณ์ลึกลับมาให้เพื่อนๆรับชมกัน สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่กดติดตาม ก็กดติดตามได้เลยครับ เอาละเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปเข้าเรื่องกันเลยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปหลอน ประตูมีชีวิต
Caralho, bicho, que que é isso, mano? Cuidado, Judá. Cuidado, mano. Que que é isso, mano? Caralho.
ซึ่งคลิปนี้นะฮะ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่ามีเจ้าหน้าที่กลุ่มหนึ่ง อาวุธครบมือ บุกเข้าไปในบ้านร้างที่มีคนร้ายหลบซ่อนตัวอยู่ ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็รีบรุดเข้าไป อยู่ๆประตูบ้านก็เปิดปิดเอง ซึ่งก็ดูเหมือนว่าไม่นานนัก เจ้าหน้าที่กลุ่มนี้ ก็ขวัญเสียและเดินออกไปอย่างรวดเร็ว ไม่รู้ว่าคนร้ายยังอยู่ในบ้านหลังนี้หรือไม่ ถ้าหากเขายังอยู่ แอดว่าคงจะหลอนน่าดูเลยฮะ
Caralho, bicho, que que é isso, mano? Cuidado, Judá. Cuidado, mano. Que que é isso, mano? Caralho, mano. Que que é isso, bicho? Caralho, mano. Mano, que que é isso, bicho? Caralho, mano. Bora, mano. Vai, mano. Vai, vai, mano. Vai, mano. Vai, mano. Vai, vai, mano. Corre, corre. Caralho, mano. Que que é isso, bicho?
แอป TikTok นับได้ว่าเป็นแอปที่ได้รับความนิยม มีคลิปตลกและคลิปล้อเลียนมากมาย ท่ามกลางคลิปเหล่านั้นก็มีบางคลิปที่หลอนน่ากลัว ที่ได้เกิดขึ้นกับผู้ใช้ TikTok บางคน คลิปนี้นะครับถูกเผยแพร่โดยผู้ใช้ TikTok สาวรายหนึ่ง ระหว่างถ่ายคลิปลง TikTok กระทั่งได้เจอกับพลังงานบางอย่าง ไม่รู้ว่ามันคืออะไร จนเธอคนนี้ต้องวิ่งหนีด้วยความกลัวแบบนั้น
Get some juice. Orange juice. Maybe this orange juice. Can I get some popcorn? Okay. Hello? Alrighty then. No way, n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 o, no way, no way. Oh, no, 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 orange juice, no, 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 no.
ผีเล่นชิงช้า คลิปนี้ว่ากันว่าระหว่างฝนตกยามค่ำคืน กระทั่งหญิงสาวเปิดหน้าต่างจากอพาร์ตเมนต์มองไปด้านล่าง ภาพที่เธอเห็นนั้นราวกับว่าชิงช้าขยับไปมา สังเกตดูลมก็ไม่เห็นจะมี จนเธอผิดสังเกต ชิงช้าอีกอันหนึ่งเหมือนไม่ขยับเลย เอ๊ะ นี่มันแปลกๆ จนเธอนะฮะต้องอัพคลิปนี้ลงในอินเทอร์เน็ต ราวกับเป็นคลิปที่ได้มีพลังงานบางอย่าง ได้มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมาย บ้างก็ว่าเป็นวิญญาณ ทำเอาคนที่อยู่บริเวณนั้นถึงกับหลอนเลยครับ จนไม่กล้าออกไปไหนมาไหนยามค่ำคืนกันเลยทีเดียวครับ น้องเขามองเห็นวิญญาณพ่อผู้ล่วงลับ คิดถึงลูกมาปรากฏให้น้องเขาเห็นครับ ทำเอาแม่ที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ถึงกับขนลุก เรื่องราวนี้เกิดขึ้นกับครอบครัวหนึ่ง ที่ได้พาน้องมาดูหลุมศพพ่อในสุสานแห่งหนึ่ง เมื่อเดินมาถึง อยู่ๆก็เหมือนกับว่าน้องได้มองเห็นบางสิ่ง ราวกับว่าน้องได้มองเห็นวิญญาณพ่อจริงๆครับ เพื่อนๆลองสังเกตดู
What are you waving at, Liv? Hmm?
ช็อตนี้แหละฮะ ทำเอาแม่ขนลุก รีบถอยอยู่ห่างๆ ซึ่งมีคอมเมนต์มากมายครับ ที่เชื่อว่าน้องคนนี้เห็นวิญญาณพ่อจริงๆ เพื่อนๆล่ะครับ คิดอย่างไร คลิปนี้น่ากลัวหรือเปล่า ก็ฝากคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ตำรวจเจดี ได้ยินเสียงผีร้องลั่นในสุสาน ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ ดูเหมือนว่าตำรวจกำลังเดินเข้าไปในสุสานยามค่ำคืน กระทั่งก็มีเสียงอันน่ากลัวราวกับหลุดออกมาจากสุสาน จนตำรวจวิ่งหนีเตลิดไปคนละทาง ดูเหมือนว่าพวกเขาตกใจเป็นอย่างมากครับ หญิงสาวเดินป่า เจอผีใหญ่ลึกลับ
All right, going randonauting, and it took us to this shady park in the middle of nowhere, so let's see what we find.
ด้วยวิกฤตโควิด เธอคนนี้จึงตัดสินใจเข้าไปเดินเล่น เขตป่าสงวนแห่งหนึ่ง เธอเดินครั้งสุดท้ายก็เกือบๆปีก่อน ครั้งนี้เธอจึงตัดสินใจถ่ายคลิปไปด้วย กระทั่งเธอได้มองเห็นบางสิ่งบางอย่างซะจนวิ่งหนีไม่คิดชีวิตกันเลยทีเดียวครับ ราวกับเป็นผียายแก่ เห็นแบบจะๆ ท่าทางก็ลึกลับน่ากลัว
Fuck. Oh, what the fuck? Should we keep going? What the fuck? Oh my god, is she following us?
และอย่างไรก็ดี หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
Caralho, bicho, que que é isso, mano? Cuidado, Judá. Cuidado, mano. Que que é isso, mano?
Mano, não tem nada.
Caralho, mano. Que que é isso, bicho? Caralho, mano. Mano, que que é isso, bicho? Caralho, mano. Bora, mano.
É doido, é Deus me livre, mano.
Vai, mano. Vai, vai, mano. Vai, mano. Vai, mano. Vai, vai, mano.